สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดสาวเตือนภัยมือไม่สะอาดอย่าแกะเกาหน้าทำคางอักเสบบวมโตเจ็บปวดจนร้องไห้เมื่อวันที่ สิบเอ็ด กันยายนสมาชิก TikTok รายหนึ่งได้โพสต์คลิปเตือนภัยหลังคางเกิดอักเสบบวมแดงสาเหตุจากมือไม่สะอาดโดยระบุข้อความว่าเตือนภัยค่ะอย่าแกะหน้าถ้ามือไม่สะอาดโดยในคลิปเธอเผยให้เห็นอาการอักเสบบวมแดงที่คางซึ่งดูโตและทำให้ใบหน้าดูแปลกไปจากนั้นก็จะมีแผลจุดเล็กๆที่ปลายคางซึ่งเป็นต้นตอของการอักเสบพร้อมกับมีน้ำหนองไหลออกมานอกจากนี้เธอยังได้ให้ดูคางที่เริ่มอักเสบก่อนจะบวมขึ้นเรื่อยๆจนถึงการรักษาซึ่งเธอเล่าว่าจุดเริ่มต้นจากจุดเดียวเล็กๆที่คิดว่ามันเป็นแค่สิวก็กลายเป็นเรื่องใหญ่ถึงขั้นต้องผ่าตัดขอเตือนใครหลายๆคนที่ชอบแกะเกาบนใบหน้าแล้วมือเราไม่สะอาดจนเกิดอาการติดเชื้ออย่างรุนแรงเมื่อร่างกายต่อสู้กับเชื้อไม่ไหวบริเวณแผลก็เกิดอาการอักเสบและเป็นหนองทำให้เนื้อบริเวณคางบวมแดงอย่างรวดเร็วถ้าสังเกตจะเห็นว่าตรงคางจะมีจุดแผลเล็กๆนั่นคือต้นตอที่ทำให้คางอักเสบบวมแดงต้องรีบเข้ารับการรักษาโดยด่วนเธอเล่าต่อว่าช่วงเย็นคางก็ยังปกติดีแต่พอช่วงตีสองบริเวณคางเริ่มอักเสบและบวมแดงและคางยื่นออกมาอย่างเห็นได้ชัดกระทั่งวันศุกร์ช่วงสายๆบริเวณตรงคางอักเสบหนักมากจนหนองแตกออกมาจนทนไม่ไหวร้องไห้ออกมาเพราะมันเจ็บมากฝากเตือนใครที่ชอบแกะเกามือไม่สะอาดอาจติดเชื้อได้หลังโพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นจำนวนมากและสงสัยว่าเธอได้ทำคางหรือไม่ซึ่งเธอก็บอกว่าไม่ได้เสริมคางและไม่มีการฉีดคางแต่อย่างใดแต่เกิดจากการติดเชื้อเพราะมือเราเล็บไม่สะอาดและขณะนี้ก็กำลังรักษาอยู่ขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ